โอเคนะครับ ทีนี้ มาต่อกันที่บอร์ด PFC นะครับเรามาดูวงจรคร่าวๆมันก่อน ตัวนี้นะครับเห็นไหม AC input นะครับ220 โวลต์นะ AC input ปุ๊บผ่าน rectify เดี๋ยวก่อนผ่านฟิลเตอร์ผ่านฟิวปุ๊บผ่านชุดฟิลเตอร์นะครับพอผ่านชุดฟิลเตอร์ปุ๊บนะครับ มาต่อที่เจ้าตัวนี้นะเจ้าตัวนี้ เป็นNTC นะครับผ่าน NTC ปุ๊บนะครับรีเลย์ยังไม่ทำงานนะข้าม NTC มาก่อนเข้าสู่ภาค Switching Power Supply นะครับเมื่อข้ามผ่าน NTC มาเข้า Switching Power Supply ปุ๊บนะครับ Power Supply ทำงานได้จ่ายไฟนะครับ ดูก่อนวงจรนะโมมาเส้นนานเดี๋ยวถูกไหมถูกนะ เมื่อวงจร power supply ทำงานปุ๊บมีไฟนะครับมีไฟผลิตไฟได้ไฟที่ได้ส่วนหนึ่งกลับไปเลี้ยงรีเลย์นะครับเลี้ยงรีเลย์ตัวนี้ พอรีเลย์ทำงานปุ๊บ contact หน้า contact จาก Open อยู่มันก็กลายเป็น close หรือกลายเป็นหน้า contact ปิด สามารถทำให้ไฟวิ่งผ่านได้ NTC ตัวนี้ก็หมดประโยชน์นะครับเอาง่ายๆวงจรนี้มันก็คือวงจร Soft Start นั่นเองนะครับในตอนที่รีเลย์ต่อแล้วถอด NTC ออกก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่จะมีผลอีกทีตอนปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับเครื่องอาจจะไม่ติดไม่ใช่อาจแหละเครื่องจะเปิดไม่ติดถ้า NTC เสียนะครับโอเคเมื่อรีเลย์ต่อปุ๊บ ก็เข้ามาสู่วงจร PFC อย่างเต็มตัวแล้วนะครับโดยวงจร PFC เนี่ยจะใช้ขดลวดเหนี่ยวนำตรงนี้มันไม่ใช่เป็นขดลวดฟิลเตอร์นะมันเป็นขดลวดแกน PFC นะครับเข้ามาขดลวดปุ๊บนะครับออกไปรออยู่ที่ output นะครับ แล้วทีนี้นะมันก็จะสวิตช์ความถี่ด้วย IGBT ซึ่งมันอยู่ด้านในนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นมี IGBT อยู่2ตัว 1 คู่นะครับขนานกันอยู่ดูลายวงจรก็ได้นี่ นะครับจุดนี้นะเป็น IGBT ขนานกันอยู่2ตัวนะครับฝั่งนู้นอีก2นะเป็นตัวนี้เป็นแกน boost 2ตัวเนื่องจากกำลังวัตต์สูงสเปคที่เขียนไว้นะครับนี่เห็นไหม PFC นะครับ 50K ไม่รู้ว่าน่าจะเป็น นี่ตรงนี้เลยก็ได้ 50K อาจจะเวอร์ไป นี่ เขาเขียนไว้ 5,000 วัตต์นะครับ400 โวลต์ 5,000 วัตต์นะทีนี้ เมื่อสวิตช์ด้วย IGBT พวกนั้นจะทำให้ เกิด เขาเรียกอะไร เรื่องทฤษฎี ก็ไปดูแยกกันเอาเองนะครับแต่เอาง่ายๆคือมันจะ boost ไฟนะครับ boost ไฟให้ได้ 400 โวลต์ DC เสมอไม่ว่านะครับ AC input จะกี่โวลต์ก็แล้วแต่นะเมื่อกี้เราเข้าทฤษฎีไปบ้างนิดนึงนะครับถ้าเอา AC มา bridge rectify โดยตรง คุณจะได้แค่ 300 นิดๆ 300 โวลต์ 310 โวลต์ DC นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่รักษาระดับแรงดันคงที่เมื่อเจอโหลด 310 โวลต์อาจจะเหลือแค่ 300 หรือ 200 ปลายๆประมาณนั้นเมื่อเจอโหลดนะครับ แต่กับเจ้า PFC ไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้แค่ rectify มันมีวงจร rectify ในตัว แล้วก็มันจะ boost แรงดันขึ้นด้วยนะครับ AC input 220 โวลต์นะครับ ผ่านวงจร PFC output ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วแต่สั่งเลยเราสามารถ boost ได้เป็นพันโวลต์ แต่บอร์ดตัวนี้เขา boost มาที่ 400 โวลต์เพื่อที่จะเอาไปใช้กับบอร์ด high volt ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เจ้าของเดียวกันนะ ส่งมาพร้อมกันเลย 2 ตัวนี้นะครับ โอเค บอร์ดตัวนี้ว่าไปแล้วนะ จบไป ทีนี้บอร์ดตัวนี้นะครับ เห็นไหมมัน boost มาที่ 400 โวลต์ DC นะครับ ซึ่ง 400 โวลต์เนี่ยมันก็เพียงพอที่จะไปเลี้ยงบอร์ด high volt นะครับ บอร์ด high volt ก็มีไฟเพียงพอที่จะผลิตกำลังวัตต์ได้นะครับ เพราะฉะนั้น AC 220 โวลต์มันจึงสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าโหลดจะกี่วัตต์ก็แล้วแต่จนถึง limit ของมันของเจ้าตัวนี้นะครับ ต้นกำลังก็คือ PFC ตัวนี้ ซึ่งสเปคเขียนไว้ 5,000 วัตต์นะครับ ก็ถ้าเจ้าตัวนี้ผลิตได้ 5,000 วัตต์บอร์ด high volt ซึ่งมัน 10K อยู่แล้ววัตต์มันเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดัน AC output 220 โวลต์ก็ใช้อย่างสบายๆนะ ไม่เกิน 5,000 วัตต์นะครับ ส่วนเรื่องการจะทนไหมทนแรงได้ไหมทนกระชากได้ไหมอันนั้นเป็นเรื่องของคุณภาพจะไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของการหลักการทำงานนะครับ เห็นไหม ทีนี้มาคุยต่อกันนะ มันจะ boost แรงดันให้ออก 400 โวลต์ DC เสมอนะครับ รักษาระดับแรงดันคงที่ไม่ว่า AC คุณจะตกเหลือกี่โวลต์ก็แล้วแต่ แต่มันควรที่จะอยู่ใน range ของมันอย่างตัวเลขตรงนี้เขาไม่ได้เขียนนะครับว่าต่ำสุดรับได้กี่โวลต์ แต่โดยมากนะครับ มันจะสามารถลากต่ำได้ถึง 170-180 โวลต์สบายๆนะครับ หมายความว่าถ้าไฟบ้านคุณตกนะครับ ปกติมันจะมา 220 230 ถ้าเกิดไฟบ้านคุณไม่ค่อยจะดีเหมือนบ้านผมเนี่ยนะครับ ไฟตกเยอะแยะเลยตกไปถึง200ตกไปถึง 170 โวลต์ก็มีบางวันนะครับ ไม่ใช่บางวันแหละ แทบจะทุกวันนะ ถ้าไฟตกไปเหลือราวๆ 190 หรือ 200 โวลต์ ตรงนี้นะครับ output มันก็ยังจะเป็น 400 โวลต์ DC อยู่ เพราะฉะนั้นไฟบ้านตกแต่ตรงนี้มันไม่ตกด้วย แกน boost มันจะทำการสวิตช์ความถี่ให้สูงมากขึ้นทำให้แรงดันตรงนี้นะครับยังรักษาได้อยู่ที่ 400 โวลต์เสมอไม่ว่าจะมามากมาน้อยนะครับ จะเป็นวันมามากวันมาน้อยก็แล้วแต่นะ ตรงนี้ DC 400 โวลต์มันก็ยังคงอยู่นะครับแล้วถ้ามันเกินล่ะ เกิดไฟบ้านมา เยอะผิดปกตินะครับจ่ายค่าไฟเยอะการไฟฟ้าก็เลยให้มาเยอะเป็น ผิดปกติอาจจะเข้ามา250โวลต์นะครับมันจะมีวงจรโดยทั่วไปนะครับถ้าวงจรที่ดีมันก็ควรที่จะมีวงจร protection ถ้าไฟมาสูงมากไปมันจะตัดการทำงานนะครับ นะมันจะไม่สร้างพันออกหรือไม่ผลิตไฟออกตรงนี้นะครับแต่วงจรนี้ผมยังไม่แกะรายละเอียดดูนะครับไม่รู้เป็นของค่ายไหนแหละ ไม่รู้ว่ามีวงจรอะไร protection พวกโวลต์เกินไหมนะครับแต่โวลต์ต่ำทำได้แน่นอนนะครับโวลต์ AC input ตรงนี้ถ้าไม่ถึง220โวลต์แต่ output ยังไงก็ทำได้แค่400โวลต์สบายๆสำหรับ PFC นะครับ นี่นะครับ โอเคมาบทสรุปถ้าคุณนะครับใช้บอร์ด High Volt นะครับ แล้วเอาไฟ AC ไฟบ้านเข้าฝั่ง Input Rectify มาอย่างเดียวยังไง Output คุณก็ ทำ220 โวลต์ไม่ได้เจอโหลดเดี๋ยวมันก็ตกนะครับแรงดัน AC Output ตรงนี้จะตกถ้านะครับอยากให้ AC นิ่งนะครับคุณต้องมีวงจรตัวนี้บอร์ด PFC นะครับผมไม่ได้ขายนะไม่ต้องมาถามซื้อนะครับผมรีวิวอะไรลงไปลูกค้าจะถามทุกทีเลยราคาเท่าไหร่ขายไหมนะครับทุกอย่างที่ผมรีวิวเป็นงานที่ลูกค้าส่งมาซ่อมผมไม่ได้ขายเองนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปสืบกันเองนะว่ามันเป็นของค่ายไหนราคาเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่ผิดนะครับผมเห็นขายมีคนไทยนี่แหละนะครับก็พี่เขาก็น่าจะ ดูแล้วความสามารถยอดเยี่ยมนะเห็นทำขายหลายบอร์ดแล้วเป็นบอร์ด PFC ตั้งแต่ 2-3 พันวัตต์จนถึง 5K ก็มีนะครับแต่ไม่รู้ราคาไปสืบกันเองนะครับมารีวิวให้ชมนี่ถ้ามีตัวนี้จบเลยนะครับปัญหาไฟบ้านตกจบเลยนะผมเดี๋ยวผมคงต้องหามาใช้สักตัวว่าจะหามาทำโปรเจกต์นานแล้วแหละนะครับแต่ ไม่ได้ทำสักทีไม่มีเวลาเลยนะครับงานกองเต็มเลยไม่มีเวลาทำโปรเจกต์นะครับ ก็เลยนะก็ยังคงเป็นโปรเจกต์เหมือนเดิมโปรเจกต์ยังไงคือใครที่มี2ตัวนี้นะครับนี่มีบอร์ด PFC กับบอร์ด High Volt สามารถทำเครื่อง Stabilizer ได้เลยก็คือเครื่องป้องกันไฟตกถ้าไฟบ้านใครตกเยอะๆเหมือนไฟบ้านผมเนี่ยนะครับตอนเย็นทุกวันเลยเหลือ 170 180 นะครับการไฟฟ้าถ้าได้ยินคลิปนี้มาแก้ไขด่วนเลยนะครับทำงานลำบากมากไฟตกเหลือ 170 ถ้าผมมีเจ้าตัวนี้ PFC ผมก็ดึงไฟ 170 ของการไฟฟ้าเข้าตัวนี้ปุ๊บนะครับทำการ boost ขึ้นมาให้เป็น 400 DC 400 โวลต์ DC เอา 400 โวลต์ DC ตรงนี้เข้าบอร์ด High Volt นะครับเข้าบอร์ด High Volt ปุ๊บแปลงออกมาเป็น AC 220 โวลต์แบบนิ่งๆกิ๊กเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะไฟตกไฟกระเพื่อมไฟขาดไฟหายอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ มันจะยังเป็น 220 โวลต์เสมอคุณสามารถเอาไปใช้โหลดอะไรก็ได้ที่มันไม่เกินกำลังวัตต์ของตัวบอร์ดมันนะครับ นะอุ้ยยาวเลยคลิปนี้ไม่รู้กี่นาทีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมพูดแบบหลวมๆนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะอีกอย่างหนึ่งนะครับก็บอร์ด ลูกค้าเพิ่งส่งมานะครับน่าจะจากไม่น่าถ้าจำไม่ผิดอาจจะชลบุรีไม่ก็โคราชนะครับส่งมานะครับรายละเอียดมันเยอะมากถ้าจะเอาละเอียดจริงๆยังไงพูดผิดพูดถูกยังไงขออภัยนะครับขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับใครรู้อะไรมากกว่านี้หรือผมขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ช่วยกันเสริมใต้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆนะครับของบอร์ด PFC ตัวนี้ผมจะทำรีวิวแยกอีกคลิปหนึ่งถ้าใครสนใจก็รอติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ